อีผี โอเค ตอนนี้อยู่ผมทีโม คนเดิมเพิ่มเติมคือ เพิ่มเติมคือแม่งเสียงดัง กูลืมลด เอาล่ะ ตอนนี้อยู่กับผมทีโมนะไอสัตว์ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ ผู้พิพากษาแห่งสงคราม Minigunner ซึ่งตามหลักความเป็นจริงตามปกติแล้วกูจะต้องถ่ายฟาร์มใช่ไหมไอตัวเนี้ยมาร์เกอร์เอ้ยมาร์เกะ ซึ่งพอมาคิดไปคิดมาแล้ว กูจะพูดเชี่ยอะไรได้วะ ทั้งๆที่ใครๆแม่งก็รู้ว่าไอตัวหานี่ แม่งก็มีไว้ฟาร์มอย่างเดียว ถูกไหม คือจะให้กูพูดเชี่ยอะไร จะให้กูพูดเชี่ยอะไร มันก็มีไว้ฟาร์มไงสัตว์ มันมีไว้ฟาร์มแล้วแต่ให้กูพูดเชี่ยอะไร เพราะงั้นข้ามไปเลยดีกว่า ไม่ไม่มีเชี่ยอะไรให้พูดถึง ซึ่งเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ minigun ผู้พิพากษาแห่งสงคราม มึงอย่าถาม มึงอย่าถาม มึงอย่าถามนะว่ากูได้ชื่อนี้มาจากไหน ถ้าเกิดมึงถามกูนะว่าทำไมต้องห้ามถาม เพราะกูก็ลืมไปแล้วเหมือนกันว่าทำไมกูถึงตั้งชื่อนี้วะ กูตั้งชื่อนี้ไว้ตั้งแต่เดือนก่อนวันไหนไม่รู้กูลืมไปแล้วเหมือนกัน กูได้ขี้ลืมจริงๆ เหมือนกับขี้ ทำไมไม่แฝะแบะเฉยเลยวะ เอาเป็นว่ามึงอย่ารู้เลยดีกว่าว่าขี้อะไร เพราะมึงก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะ สิ่งที่แม่งเป็นภัยพิบัติของใครหลายๆคนขี้แตกนั่นเอง ซึ่ง Minigunner นั้นก็สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองฝั่งหลักๆเลย นั่นก็คือ ยิงเร็วกับ damage ซึ่งเราเรามาพูดถึงสายแรกเลย นั่นก็คือยิงเร็วสำหรับทางด้านของยิงเร็วแล้วผมมองว่าควรอัพทั้งสองอย่าง ซึ่งถ้าเกิดอัพโดยรวมแล้วก็คือ damage เจ็ด ความเร็ว ศูนย์จุดศูนย์แปด ระยะ สามสิบห้า ซึ่งถ้าถามผมว่ามันดีไหม ก็ดีอยู่ วงเล็บดีอยู่นะไอสัตว์มึงอย่าเข้าใจผิด มันก็ถือว่าใช้ได้นะจริง ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะ มันก็แค่ minigun เอง เกมไหนที่แม่งไม่มีนี่ เออ คือเกมไหนอะที่ไม่เป็นตระกูล Tower Defense นะ มันต้องมีอยู่ตัวละครหนึ่งเว้ย ที่แม่งยิงรัว แล้วทุกคนแม่งก็จะเรียกมันว่า minigun ถูกไหมสัตว์ ใครๆแม่งก็ต้องมีอะ ถ้าเกิดมึงสร้างเกมแนว Tower Defense อะ ส่วนขั้นต่อไปก็อัพทั้งสองอย่างเหมือนกัน minigun แม่งอัพทั้งสองอย่างทั้งคู่เลยเว้ย สายนี้ก็เป็นสาย damage damage สิบหก ความเร็วสูงสุด สิบสอง ระยะ สามสิบ ซึ่งก็ถือว่า ระยะน้อยกว่านะ ถ้าถามผมว่าอันไหนดีกว่ากัน ในสายตาผมนะ ผมมองว่า สายเร็วแม่งดีกว่า คือถ้าถามผมว่าทำไมมันดีกว่า นั่นก็เป็นเพราะว่า ผมนั้นลองคิดดูแล้วเกี่ยวกับ ความเร็วในการยิง มาบวกเข้ากับ damage แล้วก็ระยะอีก ซึ่งโดยรวมแล้ว สาย damage นั้นมันค่อนข้างจะเสียเปรียบยังไงก็ไม่รู้เว้ย แต่บางคนอาจจะเถียงนะว่ามันไม่ได้เสียเปรียบ แต่ by the way กูยังยืนยันคำเดิมนะว่าสายรัวแม่งดีกว่า แถมแม่งใช้เงินน้อยกว่าด้วย ซึ่งก็นะ คลิปจบแล้วเพราะกูไม่มีอะไรจะพูด